สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเป็นรอบที่2ครับผม สวัสดีพี่ๆสายดีเซลนะฮะ รอบที่2นะครับ รอบที่2นะฮะ ลำนี้เป็นงานแก้สเต็ปครับ แก้สเต็ปเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ลงแตะพื้นหล่อๆอีก1ลำ นะครับผมวันนี้ตามที่แจ้งไว้เมื่อสักครู่นะครับลำนี้คุณลูกค้าจากรังสิตเลยนะครับรังสิต จากสายหมอบยางบางขับลำบากยางกระแทกยางมันบางแก้มยางมันเตี้ยเสียเหลือเกิน เดินทางทีหนึ่งเจอหลุมทีหนึ่งเบรกกันตัวโกงนะฮะ แล้วมันสะท้านถึงทรวงในเวลาเจอหลุมนะครับมันจะกระด้างนะครับก็มาแก้สเต็ปเป็นสายยีราฟแคระ นะฮะสายยีราฟแคระนะครับแล้วก็ สำหรับทรวดทรงองค์เอวนี่ด้านหน้าโหลด2นิ้วครับด้านหลัง3นิ้วพิมพ์นิยมนะครับ ของ วัยรุ่นยุคใหม่สมัยนี้เลยนะครับการจัดทรงนะครับถ้ายางเบอร์50เนี่ยหน้า2หลัง3จบข่าวนะฮะจบข่าวรอจบข่าวเลย นะครับลำนี้ ยาง 255/50/18 นะครับเป็นสเต็ปตรงรุ่นของสายยีราฟแคระนะครับแน่นี่แบบนี้เลยลำนี้เชฟครับผมโคโลราโดนะฮะเสียงโหดๆคุณลูกค้าใส่หน้าเพามาแล้วนะอ่ะลองดูฮะ เนี่ยกระบะตรงเป๊ะนะฮะตรงเป๊ะเลยนะครับ หน้า2หลัง3สวัสดีพี่ FC อีกรอบหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันอ่ะลำนี้คุณลูกค้ามาหาญาติที่หทัยราษฎร์มาจากโคราชเลยนะครับเดี๋ยวจัด SUV กับ ยาง265 60ยางจากประเทศระยองดีเซนติ นะครับเดี๋ยวมาชมกันนะฮะว่าจะหล่อเหลาเอาการแค่ไหนกับ Revo Prerunner 4 ประตูลำนี้ นะครับอ่ะ นี่ฮะนี่โฟกัสกันตรงนี้ก่อนนะครับสายเชฟแคระนะเชฟตัวเตี้ยกับ ล้อเวลยางยีราฟแคระ255/50นะฮะ จบหล่อแบบนี้นะครับ พี่ๆนะท่านไหนนะฮะเคยใช้ยางบางมา จะมีประสบการณ์เหมือนกันเลยว่ามันกระด้างเสียงจริง นะฮะกระด้างเสียงจริง เจอหลุมเจอบ่อไปถนนที่เราไม่คุ้นชินนะครับเบรกกันตัวโกงเลย นะครับ เพราะเป็นห่วงสุขภาพแม็กนะฮะ ถ้าแม็กเราโชคดีตกหลุมแรงๆไม่ดุ้งก็โชคดีไปนะแต่ถ้าส่วนใหญ่จะไม่รอดนะครับนี่ฮะนี่คือต้นเหตุ ต้นเหตุนี่คือเจ้าภาพครั้งนี้นะครับที่ต้องเปลี่ยนกันเพราะเป็นยางบางนะฮะชุดนี้เป็น ยางหน้า235ยางหลัง265นี่สเต็ปวัยรุ่นเลยสมัยที่ฮิตกันสายหมอบยางบาง265 35นะครับ ก็มาแก้กันเป็นงานแก้ครับ จากสายหมอบยางบางมาเป็นยีราฟแคะยางหนาๆ255/50/18นะครับอ่ะ สเต็ป เชฟนี่ เป็น รถสัญชาติที่ ล้อไม่ล้นเลย <laughs> นะครับล้นนิดเดียวนะฮะตัวถังค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ นะครับ คุณลูกค้าเปลี่ยนยางอย่างเดียวนะ อันนี้ล้อเดิมของลูกค้าเนี่ยนี่เป็น9ครึ่ง10ครึ่ง ดูไม่ล้นเลยนะครับนี่ สวัสดีพี่อภิชัยหรือเปล่านะฮะอภิชัยถ้าอ่านผิดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับพี่ สวัสดีพี่นะทุกท่านที่รับชมนะฮะ24 25 ท่านนะครับที่เป็น FC กันขอบพระคุณมากๆเลยชื่นใจจริงๆนะครับ แค่นี้ผมก็มีแรงสู้กับแสงแดดเมืองไทยแล้วนะฮะมีพี่ๆนะคอยมารับชม นะครับผมพี่นะท่านไหนสงสัยอยากสอบถามนะครับ คอมเมนต์มาก็ได้นะครับทักแชทมาก็ดี หรือถ้ารวดเร็วด่วนจีก็ยกโทรศัพท์โทรหาผมได้เลยนะครับเนี่ย Jack Automax 084-5529977 เปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะอ่ะนี่ไม่พูดไม่ได้นี่ฮะเพิ่งมาลงนี่คือคลังของความหล่อนะครับ เซตนี้เป็นเวลผสมกับ SUV หยอดแดงนะครับ วันนี้เปิดซิงกันเลยนะฮะเพิ่งลงเมื่อสัก พักใหญ่ๆนะครับผม เดี๋ยวรอชม นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับรับชมกันนะ ขอฟังเสียงหน่อยอ้าวได้ ฟังเสียงพี่เดชาบอกขอฟังเสียงหน่อยอันนี้ไม่ใช่ท่อที่ร้านนะครับคุณลูกค้าใส่มาแล้วแต่เมื่อลูกพี่ขอมาจัดให้ครับลำนี้เป็นท่อหน้าเพลานะครับ ธรรมชาติของเชฟเนี่ยเครื่องยนต์เชฟเนี่ยดังแน่นดังโหดอยู่แล้ว นะครับ พี่เดชาบอกขอฟังเสียงหน่อยได้เลยครับผมได้เลย อ๋อมี remap มาด้วยเสียงโหดเสียงแข็งเสียจริงๆนะครับอ่ะขอบคุณมากครับ ขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอล่ำลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบอีกสักครู่หนึ่งจะเป็นสายยีราฟซิ่งตัวสูง SUV นะครับหยอดแดงไปแล้วครับผมสวัสดีครับ